สวัสดีครับ ผมเพจผัวเมียขายรถนะครับ วันนี้มีรถไฟฟ้า 100%มานำเสนอนะครับ เป็น NETA V ปี 2022 นะครับ สีสันรอบคันผมให้ 95% บวกๆเลยนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปี 22 นะครับ ทรงดีครับเดิมๆสีสันสวยครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี 69 ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลย ประมาณนี้ครับ รอบตัวสวยๆเลยนะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ ภายในเบาะหนังครับ สวยสะอาด ระบบควบคุมด้วยจอสัมผัสขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์เย็นสู้แดดได้สบายนะครับ ประมาณนี้ครับ ภายในสวยๆเลยพรม 6D รถบอดี้สวยนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ซอกเดิมหมดทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับ เดิมๆสวยๆเลยครับ แถมสายชาร์จฉุกเฉินให้ด้วย รอบตัวสวยเลยครับ รถเอาไปขับใช้งานได้เลย มานี่ครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับ เลขไมล์เพียง 70,000 กว่าๆเองนะครับ ประมาณนี้ หน้าจอควบคุมขนาดใหญ่ แอร์เย็น สนใจก็มาลองชมลองขับดูได้นะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อย หมู่บ้านสวีทโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง เปิดราคาไปที่ 199,000 บาทนะครับคันนี้ สนใจโทรมาครับ ประมาณนี้เลย